ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
โอ้ โอ้ เอาเทียบกันหน้านี่ใหญ่กว่าหน้านี่นี่ดู
มาอีกแล้ว
โอ้ ปลานินปลานิน
เต็มเลยปลายก
ใหญ่อีกแล้วครับใหญ่นะไม่ได้หนักกุ้งนะหนักยกปลาเนี่ยนะ
อะไร
โอ้ ไหวเปล่า
ก็มันต้องตั้งท่าเดี๋ยวหลังเสีย
สองคนไม่ไม่ขึ้นแน่เลย
มันมันเป็นกระพุ้งแล้วมันจะมาเกี่ยวข้างเรือ
เอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
มันทำให้เราดึงไม่ขึ้น
เอายังเอา
เอาเอ้ยเอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
โอ้โห มหากรรม มหากรรมปลานิน
เอา
กุ้งกุ้งแทบไม่เข้าเลย
รอบจะพังมาด้วย
ปลานินเข้า ไอ้ยา
ไปดึงแล้วงาขี้เกียจซ่อมแล้ว
เอาลูกลูกค้ามาแล้วลูกค้ามารอแล้ว โอ้ปลานินใหญ่ๆนั่นเลย อาจารย์สอง
ดักปลาดักกุ้งเหรอเนี่ย
ปลานินใหญ่ปลานินใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปลาไปกินก่อน
ดักปลาดักกุ้งเนี่ย
ปลาไปกินก่อน อ๋อไป โอเคโอเคทอดแหทอดแหทอดแห
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
โอ
โอ้
้
เฮ้ยดูตัวนี่เนี่ย
ดูดูดู
เดี๋ยวปีใหม่เสร็จแน่ฮะ
นี่
สาวสาวแม่
ย่าง
สิบโลนะ
ฮะ จาน็อต
ตัวหนึ่งสิบโลนะ
ปีใหม่ย่าง
โอ้แน่นอนเลย
ใช้นี้ย่างนี่อ้วนตึบเห็นไหม
เออ โอ้
ตัวกลมบล็อก
โอ้ยเข้าไม่ได้แล้ว นี่
นี่
เข้ากระบะไม่ได้ระวังมือนะ
แม่รู้ว่างาก็เล็กยังจะดันเข้าไปอีก
เข้ากระบะไม่ได้แล้ว
ยังจะดันเข้าไปอีกดูนะ
ตัว สิบโลอ่ะตัวละสิบโล
ย่างย่าง
โอ้ยเย้ระวังระวังเงี้ยง ไอ้มีเงี้ยงอะ <laughs> แต่มีคีบ คีบมันปวดนะคมด้วยนะ บาดแป๊บเดียวนะ
ราคาเป็นไง
เลือโอ้ยไม่ต้องพูดเลยไปหาหมอเลย
นี่นี่ย่างนี่สองตัวนี่
เย็บเย็บเป็นสิบ
นะ
เออ
เย็บหรือผ่าออก
โอ้ยใหญ่กว่าหัวคนนี่ <laughs> เอาเทียบเอาเทียบกันหน้านี่ใหญ่กว่าหน้านี่นี่ดู โอ้ย ใหญ่มากใหญ่มาก ปลาเล็กก็ติดมา
พอเจออย่างนี้ขี้เหร่เลย
<laughs> เออ อันนี้ปลาหลุดมันนะปลาเล็กปลาหลุดมัน เลี้ยงจนหลุดอ่ะ ไอ้ไอ้ชุดที่เห็นเมื่อกี้สามปีแล้วใช่ไหม
ปีง
ปีหนึ่ง <laughs> ถ้าถ้าปีหน้าถ้าปีหน้าไม่เอาขายนะเผลอๆปีหน้าพูดได้แล้วนะ
ปีหนึ่ง จะเอาให้ได้สามโล
เออมันพูดแล้ว
ตัวให้ได้สามโล
ใครบอกว่าออกลูกดีไม่ดีอ่ะ
อืมไม่ดีไม่ดี
เดี๋ยวไอ้ลูกเนี่ย
เดี๋ยวไอ้ลุงเนี่ย
ออกอยู่งั้นน่ะ
หลุด เพราะว่ามันหลุดไปแล้วไงหลุดหมันแล้วไง
เออเนี่ยพอตัวเท่าสักสี่นิ้วอ่ะใหญ่กว่าทองบุรีหน่อยแม่มัน
แล้ว อ่าใช่
ออก
แล้ว
ไข่อีก
ไข่เร็วด้วยนะ
ใช่
นี่ไข่เร็วแล้ว
ตอนนี้แน่นเลยไม่โตเลย แย่งอาหารกันไม่โตเลย
เลี้ยงเลี้ยงปลาแทนกุ้งแล้ว
ต้องซาวออกอ่ะ
อืม ใส่รั้วใส่รั้ว มีเปล่ามีปลานิลหรือเปล่า เออลูกลูกนี้ลูกนี้ไม่ไม่ค่อยมี
ไม่มีปลาใหญ่ไม่มี
อ่าลูกนี้น้อย แต่กุ้งกุ้งเยอะหน่อย เพราะว่าปลาไม่เข้าไปกวนกุ้งเยอะหน่อย
ทีคนดุกดุกดุกรู้เลย
อืม โอ้ยกุ้งเยอะโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ย
โอ้เนี่ยปลาใหญ่ไม่มีมีแต่ปลาเล็ก
นี่ก็ขาวเหมือนกัน
<laughs> ปลาเล็กเต็มเลย อืม
ต้องเลือกเอาไปแม่งทั้งนี้เนี่ย
<laughs>
จะได้นอนกันไปมั่ง
เอาไปดองเลยไปดองขายไปทีเดียวเลย นี่เอาไปขายเขาก็เขาเขาให้ราคาไหมเนี่ยเขาให้ราคา
เขาก็คัดทิ้ง
เขาพับทิ้ง
เนอะเขาไม่เอาเนอะ
ไม่เอา
เออ
ดักไม่ถูกเลยเว้ย
ปลาเล็กเยอะ ปลาเล็กพอๆกับกุ้งเลยเข้ามา เช้าแล้วครับเช้าแล้วตะวันขึ้นแล้ว
เข้าไม่เลิกหรอกถ้าลุงรุนแรงเงี้ย
อืม
ถ้าลงปลาเล็ก
เอาแล้วมันเล็กไงเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมา
อืม
เข้ามาอยู่
ถ้าที่เขาเลี้ยงแบบคุณภาพอ่ะ
อืม
เลี้ยงเลี้ยงล้วนอ่ะ
บอกคุณภาพ
อ่าอย่างนั้นอ่ะขึ้นมาตัวใหญ่อ่ะเนี่ยอย่างนั้น
นี่เราเจอหางกุ้ง
เออเออเรามาเจออย่างเงี้ย
<laughs> โอ้ยกไหวคนเดียวไหว
เลี้ยงเอา
อ่า
มันมาเป็นบางรุ่นมันไม่ได้เจอทุกครั้งหรอก กลัวจะกลัวจะแบบว่าไม่ดักนี่
เอ้า อึบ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 โอ้ยโอ้
แต่ขากลัวว่า
เรือ
ไปเที่ยวกันแล้วไม่เอา
เรือแทบจมเลยครับรอบนี้
เนี่ยถามนี่ถ้าตัวใหญ่อะแล้วมันเข้าขนาดนี้
โอ้ เต็มกระมังนี่แหละ
เออมันแม่ มันมันนะ
ยกไม่ขึ้นนะ
สนุกเลยนะเข้าทีเนี่ยโอ้โห
น้ำเนิ้มก็เด็นกระจายเลย
อวนแทบแหก
พรุ่งนี้ก็น้อยแล้วปลา
กุ้ง หลัวหนึ่งเต็มเต็มแล้วครับหลัวหนึ่ง ดอกน้ำแข็งแล้ว อ่ะขยับข้างใน